สวัสดีนะคะพี่ๆมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขา สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อน ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ พี่ชมผ่านทีวีนะ สามารถใช้โทรศัพท์สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ส่งสติกเกอร์ไว้นะจ๊ะ จะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ถ้าวันนี้ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ รอจนกว่าที่เราชอบนะคะพี่กดติดตามไว้นะคะพี่ขาเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะพี่มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ชิ้นแรกเป็นมีดหมอนะคะพี่มีดหมอนะคะพี่ตรงนี้รัดแหนบมาแบบนี้นะจ๊ะมีเชือกนะคะพี่หรือด้ายมงคลรัดมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะ อ่าแล้วตัวมีดนะคะพี่ตัวใบมีดนะสันหนาๆแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้จะมีลงทองแบบนี้นะคะพี่ลงทองมาแบบนี้เลยนะคะเป็นของเก่านะคะพี่นัดได้มาแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยความยาวของมีดนะคะเดี๋ยวนัดวัดให้อีกทีนะพี่จ้ะความยาวของใบมีดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะจ้ะพี่ความยาวของใบมีดนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วด้ามจับด้วยอยู่ที่เก้านิ้วแบบนี้เลยนะคะที่พี่เห็นเลยนะคะพี่กล้องสดนะพี่นะตรงปกแน่นอน รวมๆแล้วมีดเล่มนี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่มีดด้ามนี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่เก้านิ้วนะจ๊ะพี่ใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วนะจ๊ะแบบนี้เลยกล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนนะคะพี่ร้านนัดนะซูมให้เห็นชัดๆบอกราคาอย่างชัดเจนนะคะพี่ค่ะชิ้นนี้นะคะพี่หา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นมีดหมอเก่าๆแบบนี้เลยนะคะตามนี้เลยค่ะพี่ภาพไม่ชัดเจนพี่สามารถขอภาพทางไลน์จากนัดได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ด้ามจับด้วยแล้วก็อยู่ที่ใบมีดด้วยอยู่ที่เก้านิ้วนะคะพี่ตามตำราเนาะแบบนี้เลยเก้านิ้วราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะโอนเงินสดนะคะนัดส่งให้ฟรีเลยนะคะต่อมามาชมด้ามที่สองนะคะพี่ด้ามที่สองนะคะพี่เป็นมีดเช่นกันจ้ะพี่ นี่จ้ะ เป็นมีดหมอเช่นกันนะจ๊ะพี่ ต่างกันตรงที่ว่าเล่มใหญ่กว่านะคะพี่ตรงนี้จะมีด้ายแดงนะคะพี่ แล้วก็เป็นท้าวเวสนะคะพี่ด้ามจับนะจะเป็นองค์ท้าวเวสนะคะ แกะลายสวยงามมากแล้วก็เป็นฤาษีนะคะพี่ นี่จ้ะขั้นด้วยลายแบบนี้นะจ๊ะสวยงามมากค่ะตรงนี้จะเป็นด้ายแดงนะคะพี่ด้ายแดงเนาะนี่ด้ายแดงนี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ความยาวหนัดวัดให้ทีหลังนะคะ ชมที่ใบมีดก่อนจ้ะพี่ ชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะพี่ความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วเฉพาะใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะพี่ค่ะเก้านิ้วที่พี่เห็นเลยด้ามจับนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วรวมกันเป็นสิบสี่นิ้วนะคะพี่ค่ะสิบสี่นิ้วนะมีดเล่มนี้ด้ามใหญ่นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยลายสวยๆอย่างที่พี่เห็นเลยด้ามจับนะคะพี่ขออนุญาตแจ้งพี่ไว้แล้วนะด้ามจับไม่ใช่งานะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่นี่จ้ะ นะจ๊ะ แกะลายมาสวยงามแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้ามีดเล่มนี้สวยมากนะคะพี่มาพร้อมปอกสวยๆแบบนี้เลย อาจจะเก่าไปหน่อยนะพี่นะตามกาลเวลาเลยพี่ค่ะนี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะคะพี่ ที่พี่เห็นตามขนาดจริงเลยนะจ๊ะพี่ด้ามนี้อยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะพี่ค่ะรวมทั้งหมดแล้วอยู่ที่ สิบห้านิ้วจ้ะพี่สิบห้านิ้วนะคะพี่ที่พี่เห็นเลยนี่ค่ะ จะหลด นี่เลยสิบห้านิ้วนะจ๊ะพี่ใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วแน่นอนเลยนะคะพี่ค่ะเล่มนี้นะคะพี่อยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ สามพันแปดร้อย ชมชอบแล้วสามารถทักสอบถามได้ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ค่ะราคาต่อรองลงได้นิดหน่อยนะพี่นะถูกใจยังไงทักมาสอบถามแบบแม่ค้าได้เลยฝากเบอร์โทรนะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่วันนี้พาเยอะนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่น องค์ละสามร้อยไล่ๆไปก่อนนะจ๊ะพี่พระมีหลายรายการมากเลยเลี่ยมเงินก็มีนะคะพี่งาแกะหนุมานก็มีถึงสองชิ้นนะคะพี่เลี่ยมทองก็มีเนาะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะจ้ะพี่มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่ขา นี่จ้ะเป็นคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่พุทโธน้อยนะคะ พุทโธน้อยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่เลี่ยมเปิดเลยจ้ะนี่จ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามร้อยนะจ๊ะพี่โปรโมชั่นสามร้อยนะจ๊ะพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะองค์ที่สองนะคะพี่เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย จ้ะพี่ นะคะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่จ้า ด้านข้างนะคะพี่ นาๆนะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับเหรียญนี้นะคะขออนุญาตซูมเนาะพี่ได้เห็นชัดๆนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ้าต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ ไม่มั่นใจเลยนะจ๊ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะมีรอยจานอักขระแบบนี้นะคะพี่ อี พี ลดสุดๆเลยนะคะพี่สามร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินนะจ๊ะเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะอุดกิ่งนะพี่นะองค์นี้อุดกิ่งนะสวยๆแบบนี้เลยปีหนึ่งห้านะคะ เนื้อออกสีเหลืองๆนะพี่เนาะนี่จ้ะสามร้อยเช่นกันจ้ะต่อมาองค์ที่สองนะคะพี่เป็นปีหนึ่งห้าเช่นกันนะคะ จ้ะอุดกิ่งเช่นกันนะคะพี่ มีเสียงกิ่งนะคะจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญพระพุทธ นี่จ้ะเหรียญพระพุทธประทานพรแบบนี้นะคะพี่ เหรียญนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะจ๊ะ ค่ะพี่ขาต่อมานะคะพี่ เป็น กลาตาเดียวนะคะพี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจาอักขระแบบนี้นะคะพี่นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ ค่ะต่อมานะคะพี่ขามาชม นี่จ้ะพี่ คล้ายๆคูสลอดนะพี่นะนัดไม่มั่นใจเลยถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะนี่จ้ะแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะพี่สามร้อยเช่นกันนะคะพี่สามร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่ ชม เหรียญใบโพนะคะพี่เหรียญใบโพนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จ้ะเหรียญใบโพนี้นะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อี พี นี้นะคะสามร้อยบาทจ้าต่อมานะคะเป็นนี่จ้าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่จ้ะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่ผิวมะละนะพี่เนาะแบบนี้เลย องค์นี้สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่แต่อุดกิ่งนะพระองค์นี้อุดกิ่งนะคะพี่มีเสียงกิ่งนะแต่ไม่ทราบที่นะเป็นที่ไหนนะจ๊ะพี่แต่เขย่าดูมีเสียงกิ่งนะจ๊ะองค์นี้สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่ มาชมพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ พ่อท่านคล้าย อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่อันนี้เป็นพระเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วขึ้นคอได้เลยนะคะพี่องค์นี้สามร้อยบาทเช่นกันจ้าสามร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะ ต่อมานะจ๊ะมาชมโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะพี่ค่ะ องค์ละหกร้อยนะคะ จ้ะองค์แรกนะคะพี่เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะจ้ะอันนี้หกร้อยบาทชิ้นที่หนึ่งนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะ จะให้พี่ชมขนาดนี้ขนาดตามจริงแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ซูมให้พี่เห็นเนาะชัดๆเนาะพี่เนาะนี่ อันนี้ซูมขึ้นมานะคะพี่จะชัดเจนแบบนี้เลยสวยงามนะจ๊ะองค์นี้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อแดงนะคะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะคะพี่ด้านหน้าเป็นภาพสีแบบนี้นะคะพี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะจ้ะต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่พระพุทธชินราช เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ลงทองมาแบบนี้นะคะ จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานนะคะพี่มีโค้ดนะคะพี่แต่เลือนลางเนาะพี่เนาะจะเห็นเลือนลางตามกาลเวลาเลยพี่ องค์นี้นะจ๊ะหกร้อยเช่นกันจ้ะหกร้อย จ้ะพี่มาชมจอบนะจ๊ะพี่อันนี้จอบองค์นี้จับกระเช้ามานะจ๊ะพี่เป็นจอบเล็กนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่อันนี้เป็นจอบเล็กนะ รายการนี้หกร้อยบาทนะคะพี่รายการละหกร้อยพี่สามารถจับคู่ได้จะลดทันทีนะคะเหลือ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะจ๊ะโอนเงินสดนัดส่งฟรีเลยนะคะพี่อันนี้เป็นหลวง หลวงพ่อเงินจอบเล็กนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งเนาะ รายการนี้มีสอง สององค์อะพี่อันนี้เป็นจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะคะจะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนหรือพูดไม่ชัดเจนพี่สอบถามมาได้เลยนะคะต่อมาเป็นเต่านะคะพี่เต่า เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้า พระกิ่งนะคะพี่ พระกิ่งนี่จ้าสวยมากจ้ะพี่ พระกิ่งนะนี่ลงรักมาสวยๆแบบนี้นะคะมีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่ สวยงามมากนะคะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้าต่อมานะคะพี่เป็น พระปิดตานะคะพี่อันนี้ไม่ทราบเกจิเนาะไม่ทราบที่ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ พระปิดตานะคะ องค์จิ๋วๆนะพี่นะองค์ไม่ใหญ่นะองค์เล็กนะพี่จะหกร้อยนะคะหกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าคะพี่หลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดสะพานสูงนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อสองนี่ค่ะด้านหลังมีคำว่าวัดสะพานสูงนะคะพี่ เป็นรูปหล่อนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ สวยงามเช่นกันนะคะพี่สำหรับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ นี่ค่ะเป็นปิดตาเนื้อชินนะคะพี่ปิดตาเนื้อชินหลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะพี่นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นปิดตาเนื้อชินนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะชิ้นนี้นะอยู่ที่หกร้อยนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ในเขียวอมเหลืองแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้า มีรอยจานนะคะใต้ฐานนะหกร้อยเท่านั้นนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้หกร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นสังกระจายนะคะพี่พระสังกระจายรัตนะนะพี่นะ ลงทองในกุมาแบบนี้นะคะ นัดเหมาได้มาแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จะคล้ายๆดินไทยนะพี่นะเนี่ย อุดไว้แบบนี้จ้ะนี่จ้ะ เก่าเดิมๆสวยเดิมๆเลยนะคะพี่สำหรับพระสังกระจายองค์นี้นะคะ จะหกร้อยเท่านั้นนะคะพี่หกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญระฆังนะคะพี่เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ค่ะ ปีหนึ่งหกนะคะพี่สิบห้าเมษายนหนึ่งหกนะพี่นะเหรียญลึกเหรียญสวยเช่นกันนะคะพี่นี่นะคะพี่สวยงามนะคะนี่จ้ะเหรียญนี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่เหรียญนี้นะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่มาชมพ่อท่านคล้ายนะคะพี่พ่อท่านคล้ายนะคะพี่ขานี่จะมีคำว่าอย่างนี้ค่ะพี่ข้างหลังเนาะค่ะจ้ะพ่อท่านคล้ายองค์นี้นะพี่นะอุดกิ่งนะพี่อันนี้เป็นยันอุแบบนี้อุดกิ่งนะคะพี่ตัวองค์หลวงพ่อเนี่ยในตัวหลวงพ่อเนี่ยองค์เนี้ยมีกิ่งนะจ๊ะพี่พอดีเมื่อกี้น่ะเขย่าดูมีเสียงกิ่งจ้ะพี่หกร้อยนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่คล้ายๆเนาะถ้าพี่ท่านใดทราบนะนัดไม่มั่นใจสำหรับเหรียญนี้นะคะหกร้อยบาทจ้ะจ้ะพี่เหรียญเก่าเหรียญนี้ก็เหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะพี่นี่จ้ะเหรียญนี้ก็หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะสัตหีบนะพี่เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยหกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นเตารีดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะหกร้อยบาทจ้านะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้สวยมากเลยพี่น้ำทองวิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะพี่เนาะสีทองอลามแบบนี้เลยพี่แบบนี้นะคะไม่ค่อยเห็นนะพี่นะนี่ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เลยนะคะองค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาตรงนี้เป็นเม็ดแร่หรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะจ้ะหกร้อยจ้ะหกร้อยนะจ๊ะพระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะพี่หมดลงแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูเหรียญเหรียญสวยๆนะคะพี่แล้วก็มีแหวนด้วยนะคะพี่แหวนหัวเสือนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงหน้ากากทองนะคะพี่ที่ระลึกนี่ค่ะวัดบางกระพร้อมนะคะพี่หน้ากากทองสวยๆแบบนี้เลย อี พี นี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่เหรียญหน้ากากทองนะหลวงพ่อคงนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อมานะคะพี่เป็นอาจารย์ฟั่นก็มีนะคะหนึ่งเหรียญหน้ากากทองเช่นกันพี่รอแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ อี พี นี้พาเยอะเช่นกันนะคะพี่นี่อาจารย์ฟั่นนะรายการไหนซ้ำๆไปต้องขออภัยนะพี่นะช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวอ่ะพี่เนาะมันก็จะเงียบๆลงซ้ำๆวนๆรบกวนพี่นะช่วยดูไว้หน่อยนะพี่เนาะจ้ะองค์นี้นะคะอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ที่เจ็ดร้อยเช่นกันนะคะพี่เป็นหน้ากากทองนะคะหน้ากากทองนะพี่นะเจ็ดร้อยจ้า ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ออกวัดห้วยเขน สวยงามเช่นกันจ้ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดห้วยเขนนะคะพี่นี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ พี่ท่านใดชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะองค์นี้สวยนะพี่ออกวัดห้วยเขนนี่ร่องน้ำแบบนี้นะจ๊ะพี่ นะคะองค์นี้สวยนะพี่นะนี่เลือนลางตามกาลเวลาแต่ยังสวยอยู่สำหรับองค์นี้นะคะออกวัดห้วยเขนนะเจ็ดร้อยจ้า ค่ะพี่ ต่อมานะคะ มาชม นี่จ้ะพี่ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ใต้ฐานตอกแบบนี้นะคะพี่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ number เป็นเลขหนึ่งเก้านะคะสวยงามนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่อยู่มานานละขอเก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะ อี พี ลดพิเศษเลยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเก้าร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะพี่ชมองค์ต่อมาเลยเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นวะนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนวะนะคะพี่ อันนี้ไม่มั่นใจว่าปีไหนพี่แต่สวยมากเลยเป็นเนื้อนวะนะพี่นะนี่องค์นี้แปด อ๋อเก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยนึกว่าปีศูนย์แปดอันนี้เก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยเป็นนวะนะจ๊ะเก้าร้อยนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นบัวรอบนะคะพี่ บัวรอบองค์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่ อุดอุดกิ่งนะคะพี่องค์นี้มีกิ่งนะเก้าร้อยเช่นกันจ้ะใต้ฐานมีลายเซ็นแบบนี้นะคะวัดช้างให้นะพี่น้องนี่ องค์นี้สวยมากจ้ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะฝากพี่ๆชมให้จบนะจ๊ะองค์นี้เก้าร้อยนะ ต่อมานะคะพี่มาชมหูยานลพบุรีจ้ะพี่ หูยานลพบุรี องค์นี้สวยงามมากเลยจ้ะพี่นี่พระหูยานลพบุรีนะอันนี้ขนาดตามจริงนะคะพี่หลังลายผ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะซูมให้พี่เห็นลึกๆเห็นชัดๆนะคะว่าพี่พระองค์นี้ไม่มีตำหนิริ้วรอยตรงไหนเลยรอยยิ้มยังสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่เป็นเนื้อชินเงินที่สวยมากนะคะพี่ค่ะองค์นี้นะคะนี่จ้ะ แต่พี่เนาะสวยนะจ้ะเก้าร้อยเท่านั้นจ้ะพี่เก้าร้อยต่อมานะคะพี่ชมปลายงานะคะพี่นี่ปลายงาตัวเล็กๆแต่แกร่งนะพี่นะเป็นสิงห์นะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะ สิงห์อย่างเงี้ยเลยจ้ะสามขวัญนะคะพี่เลี่ยมมานะคะเลี่ยมน้ำตาลเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาทต่อมานะคะจะมาชมงานเลี่ยมเงินอ้อ พระสมเด็จก่อนพี่พระสมเด็จวัดระฆังใส่ตลับบุญนาคนะคะ ตลับบุญนาคนะคะพี่นี่ รับแต่ตลับอย่างเดียวอยู่ที่หกร้อยนะคะพี่ รับพร้อมพระเลยอยู่ที่เก้าร้อยนะคะพี่นี่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะเก้าร้อยองค์ที่หนึ่งนะตลับบุญนาคสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลย ตลับบุญนาคเช่นกันนะคะ พี่ตลับชุบนาคมา ข้างหลังมีคำว่าบุญนาคแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้นะ เฉพาะตลับหกร้อยรวมพระด้วยเป็นเก้าร้อยนะจ๊ะ รับแต่ตลับก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมาเป็นเลี่ยมเงินนะคะ พี่เลี่ยมเงินแล้ว เลี่ยมเงินเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะจ๊ะพี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่ เนื้อหาสวยงามแบบนี้เลย วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเงินนะคะ พี่ องค์นี้นะพี่นะ สองพันห้าร้อย นะคะ พี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย ต่อมาเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ หนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะ พี่ นี่จ้ะ ข้างในเป็นงานะพี่นะ ชิ้นนี้นะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่ ลดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้า เป็นสิงสามขวัญนะคะพี่ อันนี้เลี่ยม เลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ เป็นงาเลี่ยมเงินนะ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะ จ้ะพี่ จ้ะ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า เขาเรียกอะไรพี่ พันกรเหรอพี่หรอ อืม พันกรหรือแปดกรหรือสี่กรไม่ทราบเลย มือเยอะมาก เป็นปลายงานะคะพี่ เป็นปลายงา ประกันงานะคะพี่ นี้เป็นงาเนาะ ชิ้นนี้นะคะพี่ ห้าพันห้าร้อย นะคะพี่ ห้าพันห้าร้อย สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นงานะคะพี่ นี่ เป็นหลวงปู่สุนนะพี่นะ ห้าพันห้าร้อย นะคะพี่ ชิ้นนี้ ห้าพันห้าร้อย นะคะ สวยงามแบบนี้เลย ต่อมานะคะ เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ หนุมานหลวงปู่สุนนะคะ พี่แกะลายมาสวยงามเลยนะคะ นี่จ้ะ จับเข่านะพี่เนาะ ใต้ฐานมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ ประกันงานะคะพี่ ชิ้นนี้เป็นงาทั้งสองชิ้นเป็นงานะคะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะพี่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะพี่ ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะพี่ ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะพี่จ้ะ นะคะพี่ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ สำหรับชิ้นนี้นะ ต่อมานะคะพี่ ชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้เป็นหลวงปู่ทวด ขออนุญาตซูมให้พี่เห็นชัดๆนะคะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะ นวะนะพี่นะ เป็นนวะนะ นี่สวยมาก อันนี้ได้พระเก่ามานะคะพี่ นี่ เก่าสวยงามแบบนี้นะคะพี่ ผ่านการใช้งานมานะคะพี่ขา เจ้าของร้อนเงินเนาะเลยฝากมาขาย สำหรับชิ้นนี้นะคะ ฝากมาปล่อยนะพี่ สวยงามจ้ะ เขารักษาไม่ได้ ถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะ สอบถามมาได้เลย ชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะพี่ ชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ประกันทองนะคะพี่ ทองจำนำได้จริงนะคะพี่ ใช่ ทองจำนำได้จริงๆ ซื้อขายทองต้องจำนำได้นะคะพี่ขา สำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่นะคะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ ขอให้มีความสุขในเทศกาลวันเข้าพรรษานะคะพี่ สวัสดีค่ะ